นี้เราจะเลี้ยวเข้าไปเรื่องของอุ้งมือมารในคาบของครูเนี่ยผมก็อยากจะขยับจากเรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละเท่าที่ผมมาดูนะพี่ทวีพี่สุปัน
ครับ
มันอยู่ในหมวดที่5ว่าด้วยหน้าที่แห่งรัฐในรัฐธรรมนูญนะมาตรา54รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา12ปีตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายรัฐต้องดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาตามวรรคหนึ่งเพื่อพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัยแล้วดูสิครับเด็กไทยโดนทารุณกรรมในโรงเรียนน่ะ
ครับ ครับ
นี่คือบทบาทหน้าที่ของรัฐบกพร่องอย่างยิ่งตามรัฐธรรมนูญนะอันนี้ว่ากันด้วยตัวบทรัฐธรรมนูญแล้วนะ
อ่า
ไหนๆเราเปิดด้วยรัฐธรรมนูญนะเราเลี้ยวเข้าไปที่โรงเรียนเด็กเนี่ยดูสิตรงเนี้ยหน้าที่แห่งรัฐเนี่ยมาตรา54ไปเปิดดูได้เลยรัฐธรรมนูญปี
ฮะ
2560 เขียนเอาไว้อย่างนี้
ครับ
รัฐบาลจะว่ายังไง กระทรวงศึกษาธิการทำอะไรบ้างนะครับ
อืม
ตั้งแต่เกิดเรื่องที่โรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย เรายังไม่เห็นการทำหน้าที่อย่างจริงจังของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะ เรายังไม่เห็นการทำหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็คือเลขาธิการคุรุสภานะคุณดูกำกับดูแลเรื่องใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ แล้วคุณเข้าไปดูแลจริงหรือเปล่า นะครับสารระบบของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเนี่ยคุณสามารถเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปสืบค้นได้ด้วยตัวเองไหมล่ะ ว่าคนที่เป็นครูอยู่ทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยในสารระบบเนี่ยมันมีเท่าไหร่แล้วแต่ละคนเนี่ยมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจริงไหม ชาวบ้านจะได้รู้นะฮะ พี่ทวีว่ายังไงครับ ผมจูงมาแบบเดียว
ผมฟังแบบ ไวๆเมื่อกี้เนี่ยเราคิดตามเมื่อกี้นะครับผมคิดว่า
ครับ ฮะ
เราไปเน้นในรูปเรื่องเชิงปริมาณนะ
ใช่เห็นด้วย
เราไม่ได้พูดถึงคุณภาพ
ตอนนี้เราบ้ากับเรื่องใบประกอบวิชาชีพไง
คือเราบอกว่าต้องเรียนกี่ปีกี่ปีนะฮะแต่เราไม่เคยจะบอกว่าเฮ้ยบุคลากรทางด้านนี้จะทำยังไง
ถ้าไม่มีใบประกอบวิชาชีพ เป็นครูไม่ได้ ครับ
ครับ
คือ ทำไมเวียดนามถึงเจริญครับ ไปแซงเราเร็ว
ครับ
หลายประเทศเนี่ยที่เขาให้ เขาเจริญมาเขาเชื่อว่าบุคลากรเนี่ยสำคัญ ทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญ
ครับ
นักเศรษฐศาสตร์บางคนบอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจแก้ได้ด้วยคนนะไม่ใช่ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์
ครับ
ใช่
อเมริกาทำไมแก้วิกฤตเศรษฐกิจได้เร็วเพราะคนอเมริกาเนี่ยระดับปริญญาตรีครับมีคนภายกี่คนมันเก่งไง
ครับ อืม
อันนี้คือเราเน้นแต่ปริมาณว่าต้องได้เรียนกี่ปีแต่เราไม่เน้นว่าจะสร้างคนอย่างไร
อืม
เราเริ่มมาตั้งแต่พิมพ์ของแม่พิมพ์เลยดีกว่า
ครับ อืม
เวียดนามเนี่ยมันเคยมีงานวิจัยแล้วผมเคยสอบถาม นักธุรกิจที่ทำธุรกิจเวียดนามบอกว่า
ครับ
คนเวียดนามอาชีพที่เขาใฝ่ฝันที่สุดอันดับหนึ่งนะครับคือครู
อ๋อครับ
อันดับสองคือนักธุรกิจอันดับสามคือแพทย์
ครับโอ้เป็นอาชีพที่มีเกียรติมากอะฮะ
แล้วผมเคยไปเวียดนามมา
ครับ
ก็เคยคุยกับคนเวียดนามบอกว่าเงินเดือนของครูเวียดนามค่อนข้างสูงเรียกว่าอยู่ได้แล้วก็มีศักดิ์ศรีด้วย
อืม อืม
แล้วย้อนกลับมาเนี่ยของเราเงินเดือนก็ไม่สูง
ครับ อืม
ต้องขออนุญาตนะครับคุณครูทั้งหลายว่า
อืม ครับ
ความรู้สึกของคนทั่วไปคือคนที่ไปอยู่ที่ไปสอบที่อื่นไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับนี่ผ่านมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้ว
ครับ ครับ
นะผมมีพี่สาวน้องสาวก็เป็นครูหลายคนบอกเป็นครูอยู่ใกล้บ้านอะไรต่าง
อืม ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ให้ความ เป็นครูทั้งในแง่ของว่าความรู้นะ
อืม
ไม่ได้สร้างครูให้แบบเป็นคนเก่งและคนดี
อืม
นะครูที่เป็นแม่พิมพ์ต้องเก่งแล้วก็ดี
ครับ ครับ
นะถ้าแม่พิมพ์อยู่ในระดับท้ายๆของวิชาชีพเนี่ยมันก็จะได้
อืม อืม
ดีก็อาจจะมีบ้าง
ครับ
แต่ไม่เก่งนี่แน่นอนเลย
อืม
แต่ผมคิดว่าเนี่ยเราต้องปรับวิธีคิดใหม่นะฮะ
ครับ
อย่างกรณีสารศาสตร์เหมือนกันนะผมคิดว่า
อืม อืม
ขอเล่าเรื่องสารศาสตร์นิดหนึ่ง
ครับครับ
มันจะมีความรู้เพราะอยู่แถวบ้าน
เออ
คือ
ครับ
สารศาสตร์เนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับ มันเป็นจุด อ่อนจุดที่ทำลายจุดแข็งของเขาเมื่อก่อนคนจะลูกจะเข้าเรียนสารศาสตร์คือ
อืม
เขาคิดว่าปลอดภัยนะ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะโรงเรียนถูกสร้างมาแล้วเพื่อให้รถ ผู้ปกครองส่งถึงโรงเรียนแล้วเลี้ยวกลับได้
ครับ
นั้นลูกจะอยู่โรงเรียนตลอด นะนี่จุดเด่นจุดแรกจุดที่สองคือเรื่อง
อืม
สารศาสตร์เป็นโรงเรียนคือมีผู้สื่อข่าวหลายคนและนักอ่านข่าวหลายคนบอกเป็นอินเตอร์ไม่ใช่ฮะ
อืม
สารศาสตร์เป็นที่ว่าสองภาษาหรือ bilingual
อาๆเป็น Bilingual
นะ bilingual
ครับ
ซึ่งเป็นแห่งแรกๆนะฮะ
ครับ
ได้รับความเชื่อถือมาก
อืม
เป็นแบรนด์เลย
ครับ
นะเป็นความใฝ่ฝันของคนชั้นกลางรุ่นใหม่ที่
อืม อืม ครับ
อยากจะให้ลูกเรียนสารศาสตร์
อืม
อืม ครับ
ครับ
เป็นผู้ว่างทางการตลาดเขามองในเชิงการตลาดว่า
อืม
นะคนชั้นสูงคนรวยก็จะมาแต่ดี
อืม
โตเป็นฟัง
ครับ
คนทำงานใหม่ๆนะฮะ
อืม
ก็อยากลูกเข้าสารศาสตร์เป็นแบรนด์ที่เมื่อก่อนแบรนด์ค่อนข้างใช้ได้ นะ
ครับ
เมื่อมีแบรนด์ปั๊บเนี่ยสังเกตไหมครับว่าสารศาสตร์จะไปตั้งตามจุดต่างๆคือบ้านจัดสรรคนรุ่นใหม่
อืม อือฮึ
เมืองนะฮะ
ครับ
ชานเมืองต่างพอเกิดมาปั๊บไปซื้อที่ซื้อทางทำปั๊บ
อืม
ได้ลูกค้าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ชานเมืองกลุ่มคนรุ่นใหม่
ครับ
มีโรงเรียนขึ้นมามีชุมชนเกิดขึ้นราคาที่ก็สูงขึ้น
อืม ครับ
นะ
ใช่
สารศาสตร์ asset สำคัญนี่ไม่ใช่อยู่ที่โรงเรียนหรืออะไรนะไม่ใช่อื
อ ม
ยู่ที่ที่ดินของเขาที่ลงทุนไป
ครับคือใช้โรงเรียนเป็น
นะ
magnet ในการที่จะปั่นราคาที่ดินรอบๆโรงเรียน
ใช่ ใช่
อือฮึ
นะ
ครับ
ซึ่ง ประเด็นของครูจุ๋มเนี่ยผมคิดว่าเป็นแค่หนึ่งในคือต้องยอมรับว่าเขามี49โรงเรียนวิธีการของเขาเขาจัดกลุ่มเป็นกลุ่มโรงเรียน
ใช่ ครับ
กลุ่มหนึ่งประมาณ 4-5 โรงเรียน
อืม
ต้องยอมรับว่าหลายกลุ่มก็โอเคนะหลายๆแห่งก็
ครับ
สร้างชื่อเสียงโรงเรียนแล้วก็สอบเข้าโรงเรียนดีๆเป็นอะไรกันดีได้เยอะแยะ
เออ
นะ
ครับ
แต่เนื่องจากนี่นะครับพอธุรกิจไปดีเราเน้นปริมาณ
อืม
นะไม่ได้เน้นคุณภาพแล้ว
ครับ
สัก10 ปีก่อน20 กว่าปีก่อนผมคิดว่าสารศาสตร์เนี่ยยังมีคุณภาพอยู่ระดับหนึ่ง
อืม
ระดับที่คนกลางรับได้
ครับ
แต่พอต่อมาขยายไปเรื่อยนะฮะ
ครับ อืม
ขยายไปเรื่อยเนี่ย40 กว่าโรงเรียนเนี่ย
ครับ
บุคลากรที่มีอยู่ต้องถูกกระจายจากครูน้อยก็เป็นครูใหญ่จากครูใหญ่ขึ้นมาเป็นผอ.กระจายไปเยอะมากงั้นคุณภาพมันก็เลย
อืม ครับ
drop ลง นี่คือปัญหา
อา ครับ
นะฮะความปลอดเมื่อคุณภาพลงบุคลากรไม่มีคุณภาพมาความปลอดภัยที่เคยมีก็ไม่มีแล้ว
อืม ครับ
ไม่ใช่ครูจุ๋มคนเดียวผมเคยเห็นแต่บ้างก็มีคนเนี้ยระดับเนี้ยหกไปแล้วไปสมัครงานเป็นพี่เลี้ยงเป็นอะไรต่างขึ้นมา
อืม ครับ เออ
ซึ่งอย่างนี้ฮะ
ครับ
อันนี้คือปัญหาของสารศาสตร์ถามว่า
อืม
อย่างนี้มีอีกหลายโรงเรียนไหมผมคิดว่ามี
ใช่
นะมี
ใช่
แต่เพิ่มมันเกิดที่สารศาสตร์แล้วแบรนด์สารศาสตร์ชื่อสารศาสตร์เนี่ยมันเป็นที่รู้จักเร็วโน
ครับ
นะ
ครับอืม
ถามว่าแล้ว เมื่อขยาย40กว่าโรงเรียนกระทรวงศึกษาทำอะไรอยู่ครับ
นี่ไง